สุดช็อก ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ ถึงเวลาของชาวราศีกุมภ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและขอต้อนรับชาวราศีกุมภ์ราศีแห่งนักคิดนักสร้างสรรค์ผู้มากด้วยไอเดียแปลกใหม่ทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราในวันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะวันนี้ดิฉันมีข่าวดีที่ต้องบอกเลยว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ในดวงชะตาของคุณ เป็นเรื่องที่ดิฉันตื่นเต้นมากจนต้องรีบมาบอกมาประกาศให้คุณได้เตรียมตัวรับโชคใหญ่กันแบบด่วนๆเลยค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าที่ผ่านมาคุณมีไอเดียดีๆมากมายแต่กลับไม่มีโอกาสได้ทำคุณรู้สึกเหมือนความคิดของคุณล้ำหน้าเกินไปจนไม่มีใครเข้าใจ โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่มักจะมีเรื่องให้ติดขัดเสมอหาเงินมาได้ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าโชคชะตายังไม่เข้าข้างคุณสักทีดิฉันอยากให้คุณหยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่แล้วตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆเลยนะคะ เพราะนับจากนี้เป็นต้นไปทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่ส่งอิทธิพลต่อชาวราศีกุมโดยตรงกำลังจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่จะประทานพรและประทานทรัพย์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีให้กับคุณค่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแต่มันคือผลบุญคือพลังงานที่คุณได้สั่งสมมาและในวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลดวงชะตาของคุณกำลังจะตอบรับคำขอพรของคุณแล้วค่ะ และพรที่ว่านี้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการเงินและโชคลาภแบบเหนือความคาดหมายประตูแห่งความมั่งคั่งกำลังจะเปิดออกในทิศทางที่คุณเองก็คาดไม่ถึงเตรียมตัวของคุณให้พร้อมเลยนะคะกับการที่จะได้จับเงินแสนเตรียมเปิดบัญชีรอรับเงินล้าน เพราะโชคลาภก้อนใหญ่นี้มันจะมาแบบฟลุกๆมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันจริงๆค่ะอาจจะมาจากการถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลใหญ่จากตัวเลขที่คุณได้มาโดยบังเอิญหรือไอเดียเก่าๆที่คุณเคยคิดเล่นๆอาจจะมีคนมาขอซื้อและให้เงินก้อนโตกับคุณแบบงงๆหรืออาจจะมีเพื่อนฝูงคนรู้จักนำพาโอกาสทางการเงินที่ยิ่งใหญ่มาให้ถึงที่จนคุณต้องร้องออกมาดังๆว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันแบบทุกมิติว่าโชคใหญ่ครั้งนี้จะมาจากช่องทางไหน ตัวเลขนำโชคที่จะทำให้คุณรวยแบบพลิกชีวิตคือเลขอะไร และต้องทำบุญเสริมดวงอย่างไรเพื่อรับพลังจากพระราหูให้เต็มที่ที่สุด ดิฉันขอกำลังใจจากคุณผู้ชมชาวราศีกุมผู้มีไอเดียสุดล้ำและคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านก่อนได้ไหมคะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นเหมือนการเปิดสวิตช์รับพลังงานแห่งโชคลาภกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันข่าวดีนี้ให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมท่านอื่นๆให้พวกเขารวยไปพร้อมกับเรากดติดตามช่องของเราไว้และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ และสำหรับท่านใดที่เมตตาอยากจะสนับสนุนทีมงานของเราเป็นค่าครูหรือเป็นกำลังใจให้เรามีแรงสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะกราบขอบพระคุณในทุกๆการสนับสนุนจากใจจริงเลยค่ะ เอาล่ะค่ะเมื่อทุกคนพร้อมแล้วร่างกายพร้อมใจพร้อมไอเดียพร้อมเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนั้นจะน่าตื่นเต้นและพลิกชีวิตคุณไปได้ขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีกุมในช่วงเวลานี้ดิฉันต้องใช้คำว่าการปฏิวัติทางการเงินครั้งยิ่งใหญ่ ค่ะด้วยอิทธิพลของดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเจ้าเรือนเกษตรของคุณกำลังโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่จะมอบคุณอย่างมหาศาลโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองที่ได้มาแบบไม่คาดฝันเรียกได้ว่าเป็นการเปิดคลังสมบัติจากฟากฟ้าเลยทีเดียวค่ะ ในมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะชี้ชัดว่า รายรับจะมาจากช่องทางใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนชาวราศีกุมจะมีโอกาสได้เงินจากงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการค้าขายกับต่างประเทศหรือแม้กระทั่งไอเดียแปลกใหม่ที่คุณเคยคิดไว้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำอาจจะมีคนมองเห็นคุณค่าและนำเงินมาลงทุนให้ใครที่มีปัญหาหนี้สินหรือการเงินติดขัดในช่วงนี้จะมีเงินก้อนเข้ามาให้คุณได้สะสางปัญหาเหล่านั้นจนหมดสิ้นและเริ่มต้นตั้งตัวใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ขณะที่ในมุมของท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงลงไปเลยว่าดาวราหูเปิดทางให้รวยแบบฟ้าผ่า ท่านย้ำว่าเงินที่จะได้มานั้นไม่ใช่เงินที่มาจากการทำงานหนักตามปกติ แต่เป็นเงินที่มาจากลาภลอยหรือเงินที่ได้มาง่ายๆแบบฟลุกๆชาวราศีกุมที่ทำงานอิสระหรือฟรีแลนซ์จะมีงานใหญ่เข้ามาพร้อมกับค่าตอบแทนที่สูงลิ่วหรืออาจจะได้เงินจากส่วนแบ่งโปรเจกต์พิเศษที่ให้ผลตอบแทนเกินคาดไปหลายเท่าตัวเตรียมบริหารจัดการเงินก้อนโตที่กำลังจะไหลเข้าบัญชีของคุณได้เลย เพราะมันจะมาเร็วมาแรง และมามากเกินกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้แน่นอนค่ะฟันธง 2. ด้านการงาน ในส่วนของการงานนั้นชาวราศีกุมกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความรุ่งโรจน์ด้วยความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริงค่ะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาและความสำเร็จได้โคจรมาทำมุมส่งเสริมกับดาวราหูประจำตัวของคุณทำให้สมองของคุณจะปลอดโปร่งคิดอะไรก็เฉียบคมและสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นจนเป็นที่ยอมรับในวงกว้างค่ะ ตามหลักการของท่านอาจารย์หมอช้างท่านมองว่านี่คือ ช่วงเวลาที่ไอเดียของคุณจะกลายเป็นเงินเป็นทอง โครงการหรือแผนงานที่คุณเคยนำเสนอไปแล้วถูกปัดตกในอดีตจะถูกนำกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งและได้รับการอนุมัติอย่างง่ายดายเป็นจังหวะที่ดีมากสำหรับคนที่ทำงานในสายงานครีเอทีฟ การตลาด วงการบันเทิง ไอทีหรือสตาร์ทอัพความคิดที่แตกต่างของคุณจะกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณก้าวหน้าแซงหน้าคนอื่นไปหลายขุมผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงเลยว่าปฏิวัติวงการงานพลิกสถานะสู่การเป็นผู้นำ คุณจะไม่ได้เป็นแค่ผู้ตามอีกต่อไปแต่ดวงดาวกำลังผลักดันให้คุณก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเทรนด์หรือเป็นผู้บุกเบิกในสายงานของคุณใครที่อยากเปลี่ยนงานย้ายงานนี่คือจังหวะทองที่จะได้งานใหม่ในองค์กรที่ทันสมัยและให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเดิมมากคุณจะมีความสุขกับการทำงานและสามารถสร้างผลงานระดับ masterpiece ที่จะเป็นที่จดจำไปอีกนานเตรียมรับตำแหน่งใหม่ที่ท้าทายและยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้เลยค่ะฟันธง 3. ด้านโชคลาภ มาถึงเรื่องราวของโชคลาภที่ดิฉันตื่นเต้นที่จะบอกมากที่สุดค่ะสำหรับชาวราศีกุมนี่คือช่วงเวลาที่พระราหูประทานทรัพย์อย่างแท้จริงและสมบูรณ์แบบที่สุดดาวราหูในตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนเทพแห่งโชคลาภที่กำลังจะมอบพรวิเศษให้กับลูกรักอย่างคุณโดยเฉพาะค่ะ ท่านอาจารย์หมอช้างมักจะกล่าวว่าโชคลาภของชาวราศีกุมมักมาจากสิ่งที่ล้ำสมัยและแดนไกลตัวเลขนำโชคของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเช่นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มือถือเลข IP address หรือตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์โดยบังเอิญนอกจากนี้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศเช่นเลขเที่ยวบินหรือเลขห้องพักก็สามารถนำโชคใหญ่มาให้ได้เช่นกันท่านแนะนำให้ทำบุญด้วยของดำ8อย่างหรือ12อย่างเพื่อเป็นการสักการะพระราหูและเปิดดวงรับโชคให้เต็มที่ยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะที่ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงอย่างกึกก้องว่าโชคลาภพรหมหารกำลังจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านชี้ชัดว่านี่คือจังหวะที่เซนส์หรือลางสังหรณ์ของชาวราศีกุมจะแม่นยำเป็นพิเศษหากคุณรู้สึกถูกชะตากับตัวเลขใดเป็นพิเศษหรือฝันเห็นเรื่องราวแปลกๆขอให้เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง เพราะนั่นคือสัญญาณจากเบื้องบนโชคลาภครั้งนี้จะมาในรูปแบบของเงินก้อนใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ในทันทีไม่ใช่แค่หลักหมื่นหลักแสนแต่มีเกณฑ์จะไปไกลถึงหลักล้านเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตที่พระราหูจัดสรรมาให้ได้เลยค่ะ 4. ด้านความรัก ในด้านของความรักดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความปรารถนากำลังทำมุมที่น่าสนใจกับดาวราหูประจำตัวคุณทำให้เรื่องราวความรักของชาวราศีกุมในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยสีสันความตื่นเต้นและความไม่ธรรมดาค่ะ สำหรับคนโสดในมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านมองว่ามีเกณฑ์พบรักแบบสายฟ้าแลบคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางจากโลกออนไลน์หรือจากแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งจะเป็นการพบเจอกันแบบปุบปับและรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากและคนที่จะเข้ามานั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนที่มาจากคนละสังคมแต่ความแตกต่างนั้นกลับกลายเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้คุณทั้งคู่เข้าหากันค่ะ ส่วนท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงให้กับคนโสดเลยว่าเตรียมสละโสดกับรักที่ร้อนแรงและน่าตื่นเต้นความรักครั้งนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโลกที่เคยเงียบเหงาของคุณให้สดใสซาบซ่าขึ้นมาทันทีสำหรับคนที่มีคู่ท่านจะฟันธงว่าความรักจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็นช่วงเวลาที่ดีในการหากิจกรรมแปลกใหม่ทำร่วมกันหรือเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปเพื่อเติมความหวานและความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ตกหลุมรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีกุมที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือกำลังคิดจะเริ่มต้นธุรกิจนี่คือยุคทองของผู้ประกอบการสายเทคและนวัตกรรมค่าดวงดาวกำลังส่งเสริมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์แพลตฟอร์มดิจิทัลเทคโนโลยีการสื่อสารและธุรกิจที่จับกระแสโลกได้อย่างโดดเด่นที่สุด ในทัศนะของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะชี้ให้เห็นว่าธุรกิจของคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็วและเป็นที่รู้จักในวงกว้างโดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดียในการทำการตลาดจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามและสามารถสร้างยอดขายได้อย่างถล่มทลายเป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งในการเปิดตัวสินค้าใหม่หรือขยายธุรกิจไปยังตลาดต่างประเทศ เพราะจะได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดปัญหาเรื่องคู่แข่งจะหมดไปเพราะไอเดียที่ล้ำสมัยของคุณจะทำให้ไม่มีใครตามทันค่ะ ทางด้านท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงอย่างชัดเจนว่าธุรกิจจะพลิกจากหลักแสนสู่หลักล้านในเวลาอันสั้น ท่านย้ำว่านี่คือจังหวะที่คุณต้องกล้าที่จะแตกต่างและกล้าที่จะเสี่ยงเพราะดาวราหูกำลังหนุนหลังคุณอย่างเต็มที่ ธุรกิจของคุณมีเกณฑ์ที่จะกลายเป็นไวรัลหรือเป็นที่พูดถึงในชั่วข้ามคืนสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการและกอบโกยผลกำไรได้อย่างมหาศาลอย่ากลัวที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ เพราะนั่นคือกุญแจสู่การเป็นเจ้าสัวในยุคดิจิทัลของคุณค่าฟันธง 6. ด้านการถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงไฮไลท์สำคัญที่สุดสำหรับโอกาสในการถูกหวยรวยเงินล้านของชาวราศีกุมดิฉันขอยืนยันด้วยตำแหน่งของดาวราหูที่กำลังเปล่งประกายอย่างเต็มที่เลยว่าคุณคือราศีเต็งหนึ่งที่จะได้เป็นเศรษฐีใหม่จากการเสี่ยงโชคโดยแท้จริง ท่านอาจารย์หมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าตัวเลขแห่งโชคชะตาจะปรากฏขึ้นมาเองชาวราศีกุมไม่จำเป็นต้องไปขูดหาเลขจากที่ไหนไกลเพราะตัวเลขที่จะให้โชคใหญ่นั้นจะมาจากสิ่งรอบตัวที่คาดไม่ถึงอาจจะเป็นเลขจากข่าวแปลกๆที่คุณเพิ่งเห็นเลขฝาบ้านของเพื่อนที่เพิ่งไปเยี่ยม หรือตัวเลขจากความฝันที่พิสดารพันลึกการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นบริจาคค่าไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงจะช่วยเสริมพลังของดาวราหูให้ยิ่งส่องสว่างและนำทางไปสู่โชคลาภก้อนใหญ่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะที่ท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงด้วยเสียงอันดังว่าชะตาฟ้ากำหนดให้รวยด้วยเลขมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง ท่านชี้ว่านี่คือปรากฏการณ์รวยไม่รู้เนื้อรู้ตัวที่ดาวราหูตั้งใจมอบให้เป็นของขวัญชิ้นโบแดงสำหรับชาวราศีกุมโดยเฉพาะโอกาสที่คุณจะถูกรางวัลใหญ่ที่สุดมีมูลค่าเป็นหลักล้านสิบล้านนั้นอยู่ในระดับที่สูงมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบหลายปีขอเพียงคุณเปิดใจและเชื่อในลางสังหรณ์หากมีตัวเลขใดแวบเข้ามาในหัวขอให้รีบไปหาซื้อทันทีอย่าลังเลเพราะนั่นอาจเป็นตั๋วใบเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ไปตลอดกาลค่าฟันธง 7 ด้านชีวิต เมื่อมองในภาพรวมของชีวิตชาวราศีกุมในช่วงนี้สามารถนิยามได้ว่าคือการปลดปล่อยสู่อิสรภาพและการเริ่มต้นใหม่อย่างสมบูรณ์แบบค่าอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เคยสร้างความกดดันและความล่าช้าในชีวิตของคุณได้คลายตัวลงแล้วและถูกแทนที่ด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของดาวราหูทำให้ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและโอกาสใหม่ๆค่ะ ในมุมมองของท่านอาจารย์หมอช้างท่านจะเน้นย้ำถึงการได้ทำในสิ่งที่รักและเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่คุณจะสามารถสลัดทิ้งกรอบความคิดเก่าๆหรือภาระหน้าที่ที่ไม่ใช่ของคุณออกไปได้สำเร็จเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเดินทางไกลการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆหรือการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของตัวเองสุขภาพจิตจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะรู้สึกเบาสบายมีพลังและมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธงว่านี่คือการปฏิวัติตัวตนสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ท่านย้ำว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้จะไม่มีคำว่าน่าเบื่ออีกต่อไปคุณจะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆที่จะนำพาชีวิตคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้นและดีขึ้นคุณจะกลายเป็นคนที่ทันสมัยมีวิสัยทัศน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณฝันไว้อย่างแท้จริงเป็นชีวิตที่อิสระมั่งคั่งและเปี่ยมไปด้วยความสุขค่าฟันธง 8 ด้านการเสี่ยงโชคชะตา ในหัวข้อสุดท้ายนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งหมายรวมถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงทุกรูปแบบสำหรับชาวราศีกุมซึ่งเป็นราศีของนักคิดนอกกรอบอยู่แล้วช่วงเวลานี้คือจังหวะที่ความเสี่ยงจะนำมาซึ่งความร่ำรวยอย่างแท้จริงค่ะ ท่านอาจารย์หมอช้างได้ให้ข้อคิดว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนในสินทรัพย์ยุคใหม่เช่นสกุลเงินดิจิทัลหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหรือกองทุนที่ลงทุนในนวัตกรรมต่างๆสัญชาตญาณของคุณในการมองเห็นเทรนด์ในอนาคตจะเฉียบคมเป็นพิเศษหากคุณได้ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีแล้วการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนแบบ10เด้ง100เด้งได้เลยทีเดียวค่ะ ทางด้านท่านอาจารย์หมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ไปเลยว่าดวงนักลงทุนสายซิ่งกำลังพุ่งแรงท่านชี้ว่าชาวราศีกุมมีดวงที่จะรวยจากการลงทุนแบบอย่างแท้จริงการกล้าที่จะแตกต่างและเข้าไปลงทุนในตลาดที่คนอื่นยังกลัวจะทำให้คุณเป็นผู้ชนะและสามารถสร้างพอร์ตการลงทุนให้เติบโตแบบก้าวกระโดดได้ท่านย้ำว่าจงเชื่อในวิสัยทัศน์ของตัวเองเพราะดวงดาวกำลังบอกคุณว่ายิ่งเสี่ยงยิ่งรวยในช่วงเวลานี้ข้าฟันธง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงปกปักคุ้มครองชาวราศีกุมทุกท่านให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญความสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาไม่ว่าจะคิดการสิ่งใดก็ให้ราบรื่นดังใจปรารถนาให้ก้าวเดินอย่างมั่นคงและสง่างามมีแต่ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ขอให้หน้าที่การงานของทุกท่านเจริญก้าวหน้าได้รับโอกาสใหม่ๆที่เปิดประตูแห่งความมั่งคั่งให้เข้ามาอย่างไม่ขาดสายใครที่กำลังรอคอยการเลื่อนตำแหน่งการยอมรับหรือคำชมจากผู้ใหญ่ขอให้สมหวังดังใจหมายและสำหรับผู้ที่ค้าขายหรือทำธุรกิจขอให้มียอดขายทะลุเป้ามีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันมีเงินทองหมุนเวียนไม่ขาดมือ ในด้านการเงินขอให้ทุกท่านมีทรัพย์ไหลมาเทมาได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นมีทรัพย์สมบัติพอกพูนใครที่ติดขัดเรื่องเงินทองขอให้พบทางออกได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือได้ข่าวดีจากการลงทุนและการเสี่ยงโชคและถ้าหากใครที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ขอให้ผลบุญหนุนนำให้คุณได้รับโชคก้อนใหญ่ถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเงินล้าน